โลหะปราสาทเนี่ยก็จะมีประวัติคร่าวๆอยู่นะครับ ซึ่งโลหะปราสาทเนี่ยถูกสร้างขึ้นเมื่อสมัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ แล้วก็ถือว่าเป็นโลหะปราสาทองค์แรก แล้วก็องค์เดียวของประเทศไทยเลยครับ ลักษณะ ของโลหะปราสาทนะครับก็จะเป็นปราสาท3ชั้นครับ และซึ่งมียอดรวมทั้งหมดเนี่ย37 ยอดครับ เริ่มก่อสร้างเมื่อพุทธศักราช 2394 ครับ ซึ่งเราดูจากลักษณะภายนอกเนี่ยก็สวยงามมากเลยนะครับ และผมมองจากไกลๆเนี่ยผมเห็นคนขึ้นไปถ่ายรูปเล่นข้างบนเต็มเลยครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไปชมความงามมันใกล้ๆเลยดีกว่าครับ ครับและด้านในโลหะปราสาทนะครับก็มีนิทรรศการของโลหะปราสาทด้วยครับมาครับเดี๋ยวผมพาไปชมกัน นี่ครับก่อนเข้านี่ก็จะมีป้ายบอกว่ากรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับคือ มีเป็นโซนเลยครับ ครับตอนนี้เราเข้ามาข้างในเลยนะครับแล้วก็มีป้ายชี้บอกทางนะครับไปห้องชมนิทรรศการโลหะปราสาทครับ ซึ่งผมดูจากสถาปัตยกรรมข้างในเนี่ย รู้สึกได้เลยว่า ไม่ค่อยเหมือนวัดไทยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าได้บรรยากาศมากครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า เป็นแบบจำลองของโลหะปราสาทนี่นะครับ ซึ่ง เป็นแผนผังแล้วก็จะมีป้ายให้ความรู้เต็มไปหมดเลยครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไปเดินอ่านกันดีกว่า น่าจะได้ความรู้เพิ่มเติมเป็นอย่างมากเลยนะครับ และนี่เป็นที่น่าสนใจมากเลยนะครับตำนานโลหะปราสาทครับ ซึ่งที่เราอยู่ที่เนี่ยนะครับ โลหะปราสาทที่ประเทศไทยนะครับ นี่เป็นหลังที่ 3 ที่ถูกสร้างขึ้นครับ ซึ่งหลงเหลือเป็นหลังสุดท้ายของโลกเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งหลังแรกเนี่ยนะครับ นี่ครับเขามีป้ายบอกอยู่ครับว่าถูกสร้างไว้ในประเทศอินเดียครับ โอ้โห เรียกว่าสร้างขึ้นแต่สมัยเมื่อพุทธกาลเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นซากไปแล้วครับ ไม่หลงเหลืออยู่แล้วครับผม แล้วเราดูถึงเรื่องหลังที่2ครับนี่ครับ ถูกสร้างในประเทศศรีลังกาครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ไม่เหลืออยู่เหมือนกันครับ เหลือที่สุดท้ายครับ เป็นที่นี่ครับ ที่เดียวที่หลงเหลืออยู่ในโลกครับ โอ้เป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเนี่ยอยู่ข้างในโลหะปราสาทแล้วนะครับ ยืนชมนิทรรศการกันอยู่ข้างล่างที่แบบเป็นลักษณะเหมือนเขาวงกตอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามีหลวงพี่เขามาบอกว่าปิดแล้วครับผม ผมก็เลยขึ้นไปข้างบนไม่ได้ครับ เลยอดชมวิวจากด้านบนหมดเลย แต่พอมายืนด้านหน้าใกล้ๆเนี่ยนะครับ เราก็ได้เห็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามเหมือนกันครับ ผมว่าเดี๋ยวว่าไม่ค่อยมีโอกาสค่อยขึ้นไปดูข้างบนให้ได้แล้วนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็เดินชมบริเวณรอบๆกันแล้วนะครับ ที่นี่ก็ยังมีโบสถ์ให้ดูสวยงามมากเหมือนกันนะครับ ก็เพื่อรอเวลาเวียนเทียนครับ ผมว่าเราไปหาดูกันดีกว่าครับ บริเวณของวัดราชนัดดารามวรวิหารเนี่ยนะครับ ก็มีบรรยากาศที่เงียบสงบมากเลยครับ ซึ่งแบบทำให้ผมผ่อนคลายมากเลยครับ ซึ่งแตกต่างจาก ทางด้านวัดภูเขาทองมากครับ เพราะว่าจะมีเสียงประกาศวุ่นวายจอแจกันอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าจุดตรงนี้เนี่ยดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามีโลหะปราสาทอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ แล้วก็มองเห็นวิวของภูเขาทองนี่ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มตกเย็นละเขาก็เริ่มมีเปิดไฟสวยงามอย่างเงี้ยครับ ผมว่าตรงนี้นี่ก็เป็นจุดที่แบบเหมาะมากเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย ครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าโบสถ์กันแล้วนะครับ ซึ่งเวลาตอนนี้เนี่ยก็ยังตกเย็นครับเพิ่งพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็คนก็เริ่มทยอยมาเวียนเทียนกันแล้วครับ ตอนนี้ผมเห็นโบสถ์ว่างๆครับ ก็อยากเข้าไปไหว้พระก่อนครับ ไปกันครับ ไปไหว้พระกัน บรรยากาศในโบสถ์เนี่ยนะครับ ก็ ถือว่าสงบมากเลยครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปที่ ประดิษฐานอยู่ที่นี่ครับ ก็ สวยงามมากเหมือนกันนะครับ ผมว่าถ้าใครมีเวลาว่างๆเนี่ยแบบอยากได้บรรยากาศที่วัดสงบๆเนี่ย ก็มาที่นี่ได้เลยครับ หลังจากที่เราได้ไปนมัสการพระพุทธรูปในอุโบสถมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศแล้วก็กำลังได้เลยครับ คนก็เริ่มมาเวียนเทียนเนี่ยแหละครับ ผมว่าเดี๋ยวเราไปเวียนเทียนกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับก็จะมี โต๊ะสำหรับบริจาคตามศรัทธาครับ แล้วก็มีอุปกรณ์สำหรับเวียนเทียนด้วยครับ เห็นไหมครับ
สะดวกฝั่งไหนหยิบได้ทั้งสองฝั่งเลยนะธูปเทียน
ครับ
อันไหนที่มีธูปเทียนเราก็หยิบใส่เองเลยก็ได้นะ อันไหนมีเขาจัดมาให้
นี่ครับเราใส่หมดมือเลยครับ
ไม่ตกสิ ไม่ตกไม่ตก ตกก็สุก
เรียบร้อยครับ
ชั่วครับเขาพูดอะไรก็คงไม่เป็นตามที่เขาพูดหรอกนะ
อันนี้ครับ แล้วก็
ค่ะไว้ที่โต๊ะค่ะตรงที่เราจุดตะเกียงอะค่ะ
นี่ครับดอกบัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
จุดไฟตรงตะเกียงนะคะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
นั่นแหละที่เด็กค่ะ
ครับตอนนี้เราอุปกรณ์เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับพี่เขาก็บอกว่า ส่วนใหญ่ที่เขานิยมเวียนเทียนกันก็จะมักไปอธิษฐานอยู่หน้าโบสถ์ก่อนครับ แล้วก็เดินวนขวาครับผม ไปครับ ครับหลังจากวันนี้ทั้งวันนะครับที่รายการโก๋พาซ่าของเราเนี่ยได้พามาเที่ยววัดต่างๆเลยนะครับซึ่งเป็นโอกาสดีครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชาพอดีครับ เราก็มีโอกาสได้ทำบุญทำทานเวียนเทียน โอ้โหถือว่าวันนี้นี่คุ้มค่ามากเลยนะครับเนี่ยและวันนี้ครับเราก็มาจบกันที่สถานีนี้ครับวัดราชนัดดารามวรวิหารครับ ซึ่งเป็นที่หนึ่งที่ผมแนะนำมากเลยนะครับถ้าเกิดมีวันสำคัญทางศาสนาหรืออาจจะเป็นวันหยุดธรรมดาก็ได้ครับถ้าท่านผู้ชมว่างๆกันเนี่ยก็มาพักผ่อนที่นี่ก็ได้นะครับด้วยการทำบุญทำทาน แล้วก็อาจจะมาเวียนเทียนในโอกาสสำคัญอย่างเงี้ยแหละครับเพราะว่าตั้งแต่ที่ผมมาเนี่ยคือแบบว่า ผมได้ความรู้สึกดีมากเลยครับ เพราะว่าจิตใจผมสงบลงขึ้นเยอะเลยครับ ก็การที่เพื่อนๆมาเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนอกจากตัวเราจะได้สิ่งดีๆกลับไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ยังเป็นการทะนุบำรุงศาสนาอีกด้วยครับ สำหรับวันนี้รายการโก๋พาซ่าก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากติชมพูดคุยหรือว่าดูรายการย้อนหลังนะครับ สามารถเข้าไปถูกใจเราได้ที่ www.facebook.com/gopaza ครับ มาติดตามชมกันนะครับว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะพากันไปซ่าที่ไหนสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ บุญรักษาทุกคนนะครับ สวัสดีครับ